ต่อไปหลวงพ่อ จะได้อธิบายข้อธรรมะ ที่ญาติโยมได้ถามธรรมะ ถามหลวงพ่อ ว่าการสร้างพระพุทธรูป เป็นการส่งเสริม ศาสนาพุทธหรือทำลายศาสนาพุทธ หลวงพ่อจะตอบให้ตรงๆเลยว่า ถ้าหากว่าเราต้องเข้าใจว่าการสร้างพระพุทธรูป หลวงพ่อก็เคยเกริ่นเคยกล่าวให้พวกเราเข้าใจแล้วว่าการสร้างพระพุทธรูปเนี่ย ถ้าเราเปรียบอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องคำสอนของพระศาสดา ไม่ใช่แนวทางของพระศาสดาไปสอนให้พวกเราไปสร้างพระพุทธรูปนั่นแหละมันจึงผิดนะ สร้างพระพุทธรูปเนี่ย มันผิดต่อคำสอนของพระศาสดา นะ พระศาสดาไม่ได้สอนให้พวกเราไปสร้างพระพุทธรูปพระศาสดาสอนให้พวกเราเนี่ยต้องมาสร้างคน สร้างคนเราจะเอาตัวไหนมาสร้าง พระพุทธรูปก็ให้เอาตัวศีลเอาตัวธรรมนี่แหละมาสร้างคนให้เป็นคนมีศีลให้เป็นคนมีธรรมนั่นแหละให้เป็นคนได้คำสอนแล้วก็ไปตามคำสอนพระศาสดานั่นแหละนั่นแหละเรียกว่าสร้างคนนั่นเห็นไหม แต่พวกเราทั้งหลายไปสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้แหละมันจึงผิดต่อเพี้ยนต่อคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างชัดเจนน่ะเห็นไหมพวกเราเห็นไหม แล้วพวกเราทั้งหลายก็ไปหาศรัทธาเนี่ยเห็นไหมศรัทธา หลวงพ่อจึงได้เคยเกริ่นเคยกล่าวให้พวกเราเข้าใจแล้วว่ามันยึดผิดมันถือผิดมันปฏิบัติผิดกันไปทั่วโลกมันก็เป็นเพราะเหตุนั้นนั่นเองเนี่ยตัวนี้ให้พวกเราต้องพิจารณานะ มันเป็นเพราะเหตุนั้นนะ เพราะเราไปสร้างมันขึ้นมาทำไมตรงนั้นสร้างแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรให้แก่มนุษย์ มันเกิดประโยชน์อะไรให้แก่ศาสนาของพระศาสดามันไม่มีประโยชน์นะ พอสร้างขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราไปสร้างกันเนี่ยมันช่วยเราไม่ได้หลวงพ่อก็เคยเกริ่นเคยกล่าวให้พวกเราชัดเจนแล้วว่ามันช่วยเราไม่ได้ ตรงนั้นตรงที่เราไปสร้างพระพุทธรูปขึ้นมากราบมาไหว้ มาบูชาว่าเป็นพระพุทธเจ้านะ บางคนก็ไปหา ต้นไม้ที่ว่ามาแกะสลักนะเห็นไหม แกะสลักแล้วก็มากราบมาไหว้มายึดมาถือกันอยู่พอปานนั้นแหละเห็นไหมล่ะ ทีนี้มนุษย์ก็เลยทิ้งคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะการยึดถือนั่นแหละมันทิ้งเห็นไหม ถ้าเราไปบอกศรัทธาไปยึดถือตรงนั้นน่ะมันทิ้งไหมแต่มันทิ้งคำสอนไหมทีเนี้ย นั่นให้เราคิดให้เราพิจารณาที่ว่าตัวไหนถูกตัวไหนผิดตัวไหนสิ่งที่ว่าทำลายศาสนาของพระศาสดาเห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นพวกเราเนี่ยทำลายศาสนานั่นแหละนะของพระศาสดานั่นแหละนะ เรานำคำสอนไปสอนในทางที่ผิดมันก็เป็นเปรียบเทียบเลยว่าพวกเราเหมือนกับพวกเราเนี่ยทำลายศาสนาของพระศาสดานั่นแหละนะ เพราะศาสนาคือคำสอนของพระศาสดาเนี่ยสอนมนุษย์จุดมนุษย์เอามนุษย์ให้มนุษย์ถือมนุษย์ปฏิบัติมนุษย์ปฏิบัติตัวตนของเขาเองนั่นแหละนั่นเป็นศาสนาของพระศาสดาสอนมนุษย์ให้มนุษย์เอาไปยึดเอาไปถือ เห็นไหม แต่แล้วพวกเราทั้งหลายก็มาสอนมนุษย์เนี่ย สอนให้เขามายึดเอาปูนปั้นสอนให้เขามายึดเอาต้นไม้เนี่ยมาแกะสลักเห็นไหม สอนให้เขามาไหว้มากราบมาไหว้มาจุดธูปมาจุดเทียนวิงวอนอยู่ในตัวนี้เนี่ยเราจะวิงวอนอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์อะไรให้แก่พวกเรานั่นแหละนะ ตรงนี้ก็ให้พวกเราเนี่ยจงคิดจงพิจารณาให้ดีว่ามันผิดถูกจริงเท็จอย่างไรนะที่เราจะเป็นผู้นำศาสนา ที่เราจะช่วยโลกที่เราจะช่วยมนุษย์ไม่ใช่ว่าเราเอาหินก้อนนั้นมาช่วยไม่ใช่ว่าเราจะเอาเหล็กตรงนั้นมาช่วยไม่ใช่ว่าพวกเราไปทำเช่นนั้นมันจะช่วยโลกมันจะช่วยมนุษย์ให้เขาเป็นคนดีงดจากการเบียดเบียนงดจากการฆ่ารันฟันแทงเบียดเบียนพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อแม่ฆ่าลูกลูกฆ่าแม่อยู่อย่างนี้ แล้วพวกเราจะไปทางไหนกันเห็นไหม แล้วพวกเราทั้งหลายก็ไปกับยิ้มยินดีในตรงนั้น แล้วก็ชักชวนศรัทธาให้เขาไปศรัทธาตรงนั้นแล้วมันเกิดประโยชน์อะไร มันได้บุญอย่างไรบุญมันเกิดขึ้นอย่างไรและเขาจะเอาบุญไปได้อย่างไรตัวไหนมันเป็นบุญนั่นเห็นไหม มันเหมือนคำสอนพระศาสดาไหมล่ะนั่น ให้พวกเราวางตรงนั้นซะแล้วก็ให้หวนกลับมาเนี่ยมาเอามนุษย์มาจุดมนุษย์มาช่วยมนุษย์มันจึงจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เราอย่าไปเอามันเถอะในตัวนั้นนะเราต้องหยุดซะนะ แล้วก็ให้โอกาสพวกเราทั้งหลายเนี่ยจงคิดจงพิจารณาแล้วก็ให้ทรงวางละวางออกซะสิ่งไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องในคำสอนของพระศาสดา เราก็จะได้ฝ่าฝืนกันนะ พวกภิกษุทั้งหลายพวกเหล่าสงฆ์ทั้งหลายนั่นแหละ นะ อีกกลุ่มหนึ่งไปสร้างอีกอย่างหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปสร้างอย่างอีกกลุ่มหนึ่งมันก็ไปสร้างกันอยู่อีกอย่างหนึ่งอีกเหมือนกันนั่นแหละนะ แต่ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็ นะกลุ่มที่ถือศาสนาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้าก็ยินดีนะ ยินดีให้พวกเราทั้งหลายจงช่วยกันจงช่วยมนุษย์ต้องหันมาเห็นมนุษย์ต้องหันมา ถือมนุษย์นี่แหละถือตัวตนนี่แหละนะถือธรรมถือคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหันมาทางนี้แล้วปฏิบัติทางนี้แล้วเดินทางนี้ เราจะเดินเข้าไปติดวัตถุไปยึดวัตถุไปหอบวัตถุไปอุ้มวัตถุหาเงินหาทองกันอยู่อย่างนั้นมันไม่ถูกต้องเนี่ยนะ หลวงพ่อจะพูดตรงๆแล้วว่าถ้าหากว่าปล่อยให้พวกเราทำกันอยู่อย่างนี้จะโลกของเราจะเป็นอะไรอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรลูกหลานของเราจะเป็นอย่างไรในการต่อไป นะ ถ้าหากว่าพวกเราไม่หวนกลับมาเห็นคำสอนของพระศาสดาตามศาสนาของพระศาสดาตรงนี้ นั่นแหละลูกหลานของเราอนาคตของลูกหลานของเราจะมีแต่ศีลจะมีแต่ธรรมจะมีแต่คำสอนจะมีแต่คนดีบ้านเมืองของเราก็จะอยู่ดีกินดีนะชาวบ้านชาวเมืองของเราก็จะสนุกสนานล่าเริงบันเทิงจิตล่าเริงบันเทิงใจจะบรรลือลั่นสนั่นเมือง ถ้าหากว่าพวกเราวางวัตถุปรุงแต่งขึ้นมากราบมาไหว้ตรงนั้นแล้วก็หันมาหามนุษย์หันมาช่วยมนุษย์หันมาปั้นมนุษย์หลอมมนุษย์หล่อมนุษย์นี่แหละเอาตัวไหนมาปั้นเอาตัวไหนมาหล่อมนุษย์ เราก็ต้องเอาพระธรรมเอาคำสอนนั่นแหละที่เราเล่าเรียนกันมานั่นแหละนะเอาตัวนั้นแหละนะออกมาช่วยนะมาช่วยมนุษย์ทุกหย่อมหญ้านั่น ตรงนั้นมันจึงจะส่งผลตรงนั้นมันจะเกิดผลชาวบ้านชาวเมืองของเราก็จะได้กลับตัวกลับตนเป็นคนดี ถ้าเราพาเขาไปยึดอยู่อย่างนั้นไปทำกันอยู่อย่างนั้นมันจะบ้านเมืองของเรามันจะอยู่ดีกินดีได้อย่างไรมันก็จะสับสนวุ่นวายคนก็จะฆ่ากันตายนองแผ่นดินนะต่อไปอนาคตเนี่ยนะ ให้เราต้องรีบละนะรีบละรีบวางรีบคลายออกจากพวกวัตถุทั้งหลายตรงนั้นคลายออกกันซะ แล้วให้หันมาเห็นศีลเห็นธรรมเห็นคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้มาช่วยกันตรงนี้นำคำสอนตรงนี้ออกสู่โลกออกสู่มนุษย์ แล้วก็ให้ช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นโทษช่วยเหลือมนุษย์ให้พ้นทุกข์และช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยให้มีศีลให้มีธรรมให้มีคำสอนของพระศาสดาลงสู่มนุษย์ ให้ยึดตัวนี้ให้ถือตัวนี้ให้ปฏิบัติกันตัวนี้เราจะแยกออกไปถือแบบนั้นไปปฏิบัติกันอยู่แบบนั้นชาวโลกบ้านเมืองของเราจะเดือดร้อนศาสนาของเราจะวุ่นวายนะ แต่ถ้าเราทำถูกแล้วตรงนั้นมันก็ไม่ผิด แต่ถ้าเราทำผิดแล้วมันก็จะไม่ถูกนั่นแหละนะ อย่างพวกเราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันถูกหรือผิดคิดให้ดีนะ ทางตรงนั้นน่ะไม่ถูกทางนะที่เราไปยึดพระพุทธรูปกราบพระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปกันขึ้นมาน่ะนะ นั่นเขาเรียกว่าสร้างวัตถุขึ้นมากราบขึ้นมาไหว้ขึ้นมาบูชาตัวที่มันผิดก็คือว่าไปกราบไปไหว้ไปบูชาไปยึดเหนี่ยวจิตใจของตนนั่นแหละ ตรงนั้นแหละมันพาญาติพาโยมไปหลงบ้านไปหลงเมืองไปหลงป่าไปหลงดงไปหลงโคกไปหลงแดนก็อยู่อย่างนั้นแหละนั่นแหละนะ ตรงนี้ก็ให้พวกเราเนี่ยต้องคิดต้องพิจารณา ว่ามันจริงเท็จอย่างไรถูกผิดอย่างไรให้เรารู้จักแยกนะแยกแยะปัญญาของพวกเราออกมานะพระอภัยมณีก็ไปให้พวกเรา ให้พวกเราจงคิดจงพิจารณาให้ดีก่อนนะก่อนที่เราจะพาญาติพาโยมพาศรัทธาไปศรัทธาตรงนั้นไปศรัทธาวัตถุ คำว่าศรัทธานะมันมีความหมายนะ ถ้าหากว่าฝูงชาวบ้านชาวเมืองเราไปศรัทธาตรงนั้นแล้วแต่เนี่ยอนาคตของพวกเราจะเป็นอย่างไรลูกหลานของพวกเราจะเป็นอย่างไรมันถือพระพุทธเจ้าหรือไม่มันถือศีลถือธรรมคำสอนพระศาสดาหรือไม่ มันก็ไม่ได้ถือกันนั่นแหละนะมันจะไปสร้างวัตถุกันขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองหาวัตถุหาต้นไม้หาภูเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรล่ะมาปั้นมาหลอมมาหล่อให้พวกเราไปกราบไปยึดเห็นไหมในอนาคตเนี่ยน่าเห็นไหม นั่นมันเหมือนคำสอนพระศาสดาไหมล่ะพระศาสดาเนี่ยสอนให้ทรงมีศีลทรงมีธรรมเนี่ยรักษาศีลรักษาธรรมรักษาคำสอน ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้อันนี้เขาเรียกว่าสืบทอดศาสนาของพระศาสดาเอาไว้ได้แล้วนะไม่ใช่ไปอยู่กับวัตถุ ให้ศาสนาตรงนี้ลงมาสู่มวลมนุษย์ลงมาสู่ตัวตนที่เขาขาดศีลที่เขาขาดธรรมที่เขาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าบิดรมารดา เนี่ยเห็นไหมลักปล้นชิงฆ่ากันลันฟันแทงมีศีลมีธรรมไหมศีลธรรมไม่มีอยู่กับมนุษย์เพราะมันไปอยู่กับวัตถุทั้งหมดแล้วนั่นเองตอนนี้ก็ให้พวกเราทั้งหลายจงคิดจงพิจารณานั่นเองนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ